โลกนะครับส่วนหนึ่งก็คือเรื่องความเป็นคนไทยความเป็นคนไทยที่มีจารีตประเพณีงดงามซึ่งส่วนหนึ่งของจารีตประเพณีแัะวัฒนธรรมเหล่านั้นก็เกิดจากสถาบันพระมหากษัตร,ริย์นะครับนั่นคือความแตกต่างนะเพราะฉะนั้นใครจะว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามจะด้วยยุคด้วยสมัยด้วยความเจริญด้วยอะไรต่างก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่าประเทศไทยมีความเป็นมาอย่างนั้นแล้วสิ่งนั้นคือความแตกต่างแล้วสิ่งนั้นคือสิ่งที่ให้โลกเขา ขาหันมามองประเทศไทยนะครับประเทศไทยนั้นจะประกอบไปด้วย2ออย่างก็คือพื้นดินพื้นแผ่นดินที่คนไทยทุกคนได้อยู่ได้อาศัยทุกวันนี้นะก็ด้วยการต่อสู้การรักษาไว้โดยบรรพบุรุษเผาไทยตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันนั่นคือคือประวัติศา,ศาสตร์ลากเงาของของประเทศไทยคนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะยึดเดี่ยวให้คนกับแผ่นดินอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จําเป็นต้องมีสถาบันขึ้นมาสถาบัานหลักก็ได้คำว่าชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์สาาิ่งต่างๆนี้มันแสดงให้เห็นถึงความผูกพันผูกพันที่เรามีต่อพื้นพิืนนี้ที่เราจะต้องรักษาไว้จะต้องดํารงไว้จนนานเท่านานถ้าเราถ้าเราไปเริ่มต้นกันใหม่ทั้งหมดนะประเทศไทยก็จะไม่เป็นประเทศที่น่าสนใจอีกต่อไปผมคิดว่าอย่างนั้นนะในความรู้สึกของผม แล้วก็วันนี้ถ้าทุกคนทบทวนดูสิห้า 50, 50เป็นที่52ของโลกนะที่ทุกคนอยากจะมาอยู่อยากจะมาเที่ยวอยากจะมาพักผ่อนในเกือบ200ประเทศทั่วโลกเนี่ยเราเป็นหนึ่งในร้อยนะหนึ่งในห้าสห้าสผมว่าเป็นความภาคภูมิใจและส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์คือประวัิศาสตร์งดงามเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครไม่เคยเป็นอาณานิคมของใครก็ด้วยใครล่ะ ด้วยใครด้วยคนวันนี้หรือคนเมื่อลือนี้หรือคนอนาคตทาไม่ใช่นะผมว่าด้วยอดีตทั้งหมดนะทำมาเนี่ยวันนี้ที่คนเข้ามาเที่ยวมาดูแลปราสาทพระาพระาชวังคนที่เข้ามาเที่ยวตลาดน้ำตรงมาเที่ยวคูคลองอืมเขาก็เขาก็ย้อนกลับไปสู่อดีตกันนะนั่นคือความงดงามของเรานะน,นี้เกิดขึ้นโดยสถาบันของรประเทศเราเป็นประชาธิปไตยก็จริงคือ เป็นของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งซึ่งวันนี้ท่านก็ส่งลดฐานะาพระมเหมวุ่นายตามมาตร,ราที่เป็นกฎหมายธรรมนูญกฎหมายนี่ก็มีไว้สองอย่างมีไว้เชื่อป้องกันแล้วก็แก้ไขนะคราวนี้เราต้อง,องสถาบัานพระมหากัตรย์เนี่ยท่านท่งถ้าพูดถึงรพระองค์เองนั้นท่านส่งอ่อนแอเพราะว่าท่านปกป้องพระองค์เองไม่ได้เขาก็เลยต้องมีกฎหมา,ายฉบับหนึ่งออกมา เพื่อป้องกันเพื่อปกป้องพระอ,องค์ท่านซึ่งมันก็ไม่เคยมีเรื่องมาโดยตลอดเป็นเวลาช้านาน200รอกว่าปีแล้วจะส0 0รอปีและะ้วก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวมันเพิ่งจะมา็นปีไม่เร็วๆนี้แหละผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นมานะการที่ประเทศเราจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยมันไม่จําเป็นต,ต้องทิ้งประวัติศาสตร์ไม่ใช่เหรอหรือจําเป็นต้องทิ้งให้หมดต้องต้องเลิกให้หมดนั้นก็ลูกศิษย์ก็ไม่ต้องเชื่อฟังอาจารย์ลูกก็ไม่ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ หรือว่าไม่ต้องฟังใครทั้งสิ้นะอ่ะเพราะเป็นประชาธิปไตยผมถามว่าท่านยอมได้ไหมนะเพราะฉะนั้นการที่จะมีรายการต่างๆก็ตาม,มาผมไม่ไปละเมิดผมไม่ไปก้าวล่วงสิทธิของสื่อนะผมผมเข้าใจดีที่ผ่านมาผมก็อยากจะทําดีกับสื่อทุกคนมาโดยตลอดนะครับเว้นแต่ในบางครั้งมันก็ต้องมันก็ต้องพูดคุยกันบ้างและด้วยเหตุด้วยผลก็ถ้ารู้จักให้เกียรติซช่นกันรละกันมันก็ไม่มีปัญหาผมคิดว่าการที่มีข่าวคราวในช่วงนี้ผมอยากไม่ผมใช้คาว่า ผมไม่อยากไม่ไม่กล้าที่จะกล่าวว่ามันผิดหรือมันถูกใช่หรือไม่ใช่ผมถามแต่ผมผมใช้คําว่าในขอ้อสึกของผมเองนะกับทหารทุกคนอีกสองแสนกว่าคนกองทัพบกเนี่ยหรือทุกกองทัพนะ่ะยังไม่น่าจะเหมาะสมที่จะเอาเรื่องพวกนี้มาพูดกันในเวลานี้นะเพราะว่ามันเป็นเวลาแห่งความขัดแยง้งมันเป็นเวลาที่มีเรื่องราวต่างๆมากมายที่เราจะต้องแก้ไขนะครับและดยเพราะยิ่งคนที่ที่นามาพูดมากล่าวนั้นก็เป็นถึงครูอาจารย์ของ ของคนทั้งประเทศนะผมเคารพครูผมเคารพค,ครคูอาจารย์เนี่ยต้องเป็นเป็นประเทศชาติจะไปข้างหน้าได้ก็ต้องมีครูมีอาจารย์ที่ดีเพราะฉะนั้นการสอนให้คนเป็นคนดีเนี่ยผมว่าสาคัญกว่าเวลานี้ที่จะสอนให้อ,อ่อะไรละ่ะมาแก้กปัญกฎหมายน้่นกฎหมายนี้ผมว่ามันยังไม่ใช่เวลาหรอกนะวันนี้ทํำยังไงเด็กจะไม่ตีกันทําไงเด็กจะไม่ติดยาเสพติดทํำยังไงจะเคารพกฎหมาย ทำอย่างไรคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็เรียนรู้ในประวัติศาสตร์คำว่าประวัติศาสตร์เนี่ยผมเคยได้รับคำสอนมาะนะโดยเฉพาะพ่อทีออ่วินในในวสเด้จพระอรุณราได้ส่งรับสั่งไว้อยู่เสมอว่าประวัติศาสตร์นั้นก็คือปัจจุบันแล้วก็คืออนาคตเพราะฉะนั้นถ้าคนเรานะไม่ลืมประวัติศาสตร์ถ้าลืมประวัติศาสตร์วันนี้มันก็ไม่ไม่ใช่ประวัติศาสตร์อ,นนอดีตมีทั้งดีและไม่ดี อันไหนที่ดีเราก็รักษาไว้ดีครับรักษาไว้ให้มันยั่งยืนให้ลูกให้หลานได้เกิดความภาคภูมิใจต่อไปน,นสถาบันเรามีกี่สถาบันชาติสานามอาวุโสสัตย์แล้วทาไมเราต้องทําลายไปทีละอันสองอันให้มันหมดทิ้งไปเพื่อจะก้าวไปสู่การเป็นผมว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยก็เรียกอนาระยะอนาธิปไต่มากกว่าบ้างคือไม่มีอะไรสักอย่างเลยที่มันจะเป็นประเทศไทยได้ในอนาคตผมว่าผมผมเป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วกันนะครับว่า อยากให้ทุกคนได้กลับมาทบทวนดูว่าสิ่งที่นำเสนอออกไปนั้นผมผมแน่นอนครับมันมีทั้งมันมีทั้งดีไม่ดีผิดหรือถูกมันยังไงก็เสนอไปแล้วทําไปแล้วนะทําไปแล้วก,ก็ก็คิดกันผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศหกสิบกว่าล้านเนี่ยผมว่าไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะเพราะคนส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าคิดอย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้หรอกประเทศไทยมันมันคงไม่ใช่แบบนี้นะ ผมคิดว่าคน60กว่าล้านเพราะฉะนั้นการที่คนไม่กี่คนออกมาพูดเนี่ยจะทาให้คน60กว่าล้านเปลี่ยนแปลงไปเลยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะเปลี่ยนไปไม่ได้เพราะว่ามันขัดแย้งมันมีความขัดแยง้งมันอยู่นะครับใน,นในสิ่งที่ท่านพูดในสิ่งที่ท่านแสดงความเห็นออกมามันขัดแย้งกันอยู่ทั้งหมดนะวันนี้ผมอยากจะเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าสถาบ,บันไม่เคยไม่เคยมาทําร้ายประชาชนไม่เคยที่จะไม่ทรงนึกห่วงใยถึงประชาชนของพระองค์ท่านสิ่งที่ท่านทำทั้งหมดนั้นท่านทำไม่ได้คาดหวังอะไรเลยก็ปรากฏว่าก็มีคนป กล่าวอ้างว่าทีทา่ท่านเพราะต้องการอย่างนี้อย่างนั้นผมอยู่าก็จะหกสิบปีแล้วนะผมก็ไม่เคนแล้วผมก็มีโอกาสที่จะได้เข้าเฝ้าถวายงานอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับก็ไม่เคยได้รสั่งว่าท่านต้องการอะไรจากตรงนี้ท่านมีแต่รับสั่งว่าท่านมีสิ่งที่ท่านท่านให้ประชาชนทุกวันนี้ได้ก็ได้จากประชาชนให้กับท่านมาไม่ว่าจะเป็นเป็นทรัพย์สินเป็นเงินทองอะไรที่ทุกคนบริจาคถวายงานมาท่านก็เอากลับคืนมาสู่ประชาชน หลายอย่างที่ท่านไม่รู้หลายอย่างที่ท่านไม่ทราบท่านทรงใช้ทรัพยากรเห่านั้นเหล่านั้นอย่างไรนะครับท่านก็คืนสู่ประชาชนของท่านท่านเคยรับสั่งกับผมเสมอว่าเมื่อไรก็ตามที่เงินที่ท่านได้รับมาหมดไปท่านก็ยังนึกไม่ออกว่าท่านจะให้อะไรกับประชาชนของท่านให้สมกว่าที่ประชาชนเขารอรอรอท่านทรงเสด็จเยี่ยมรอท่านไปพระราชทานเงินให้เปลี่ยนลังคาให้ส่งลูกบเริษนหนังสือ ท่านก็บอกว่าท่านก็มีแต่ข้าวท่านก็มีแต่ข้าวสารที่ทํานาเอาไว้ให้ทาฟาร์มไว้อะไรไว้ก็คงจะต้องเอาพวกนี้มาแจกแทนให้ประชาชนที่ที่ลำบากยากจนแทนนั่นคือสิ่งที่ท่านท่านยังติดรับสั่งท่านยังติดหูผมอยู่เนี่ยผมไม่เคยเห็นท่านรับสั่งอย่างอื่นเลยนะทุกพระองค์อะก็แน่นอนครับมันก็ต้องมีแต่นะแต่ผมผมก็ยอมรับนะว่ามันเป็นเรื่องของของยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลง หน้าที่ผมก็คือทําอย่างไรอย่าทําผิดกฎหมายนะกฎหมายเขาไม่ได้มีไว้ให้ละเมิดนะถ้าท่านรู้อยู่ว่ามาตาที่อะไรที่ท่านว่ากันเนี่ยนะมันเป็นมาตาที่ถ้าทําแล้วมันจะถูกดําเนินคดีท่านก็อย่าทํานี่ครับเพราะผมบอกแล้วว่าท่านไม่ได้ไปทำร้ายท่านทําไมท่านจะต้องไปทําร้ายสถาบันด้วยเมื่อท่านรู้ว่ากฎหมายนี้มันทําให้ท่านเดือดร้อนทําให้ท่านต้องถูกดําเนินคดีถ้าท่านไม่ทําแล้วเขาใครจะมาทําอะไรท่านได้ไหม ผมถามว่าทุกคนที่ถูกกระทำคดีในปัจจุบันเนี่ยเขาได้กล่าวคําพูดหรือเขาได้แสดงกริยาการที่มันผิดหรือเปล่าผมถามท่านนะมีไหมที่ไม่ได้ทําผิดแล้วถูกจับมีไหมไม่มีหรอกผมว่าไม่มีหรอกมันต้องมีความผิดอะแล้วก็สิ่งต่างๆที่ผมเรียนว่าเขาไม่ได้จับทั้งหมดด้วยนะวันนี้นะเยอะกว่าน,นี้เยอะนะผมก็ไม่อยากจะเรียนว่ามันก็มีเยอะนะแต่มันก็ไม่ไม่ถึงเป็น,เป,นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ไม่มีหรอกครับมันมีคนอยู่ไม่กี่กลุ่มอะ ซึ่งคนพวกนี้ผมไม่รู้ว่าสมองเนี่ยเขาเขาคิดอะไรอยู่ผมไม่รู้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเทศเรานี้เมื่อประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตยเราก็ต้องเคารพกระบวนการประชาธิปไตยประชาธิปไตยก็คือการใช้เสียงส่วนใหญ่ในประเทศนี้คนส่วนใหญ่ก็ยังอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ยังเคารพนับถือยังชื่นชมยังมีความภาคภูมิใจเวลาไปต่างประเทศไปไหนว่าเราก็พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกคนก็ชื่นชมนี่คือสิ่งที่ที่ที่ยังมีอยู่ถึงวันนี้ มันถ้ามีคนส่วนน้อยอยู่จํานวนหนึ่งผมคิดว่าอย่าไปให้ความสําคัญคนพว<น>นะกนี้นะมนนผมไม่ทราบผมไม่ทราบเรื่องการเมืองอะไรผมไม่ทราบหรอกแต่คนพวกนี้เขามันต้องมีสิมันต้องมีสักอย่างแต่ผมไม่รู้ยังไม่รู้ไม่ทราบมว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นไปตามสภาพสังคมหรือว่ามีเรื่องหลังหรือว่าว่าผมพูดเมื่อกี้ไงแล้วมันก็มีกระบวนการพวกนี้มันก็มีมาตั้งแต่อดีตแล้วผมว่ามันก็มีตั้งนานแล้วละ่ะนะมันตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้ามันก็มีมาคนพวกนี้ โอเคเขาก็คิดในแบบของเขาคิดแบบสมัยใหม่แต่ผมก็ผมก็อยากเรียนว่าผมคิดแบบผมก็คนสมัยใหม่นะแต่ผมก็คิดถึงสมัยเก่าผมบอกว่าประวัติศาสตร์มันคือวันนี้แล้วก็คืออนาคตแกเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาไม่คิดถึงประวัติศาสตร์แล้วเขาจะไปคาดหวังกับอนาคตกับอะไรอ่ะผมไม่รู้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเมื่อคนส่วนใหญ่ยัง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 เป็นแบบนี้อยู่ยังรักท่านยังรักสถาบันอยู่คนส่วนน้อยก็ต้องยอมรับนะยอมรับแล้วก็เลิกก็ทีแหละ าการที่จะมาพูดจาต่างๆที่มันเสียหายเสื่อมเสีย,าย,ายเรื่องที่ไม่จริงนะแล้วพอเสร็จแล้วพอพอมีปัญหาทางกฎหมายก็ก็หาว่ากฎหมายเป็นหลังแก่ผมถามว่าถ้าไม่พูดแล้วมันจะมีเรื่องไหมนะถ้าไม่ทําถ้าไม่ไปขีดไปเขียนไปโพสต์มันจะมีเรื่องไหมผมอยากจะรู้ผมถามว่าแล้วเอาง่ายๆคนบางคนเนี่ยนะยังไม่เคยเฝ้าท่านเลยนะยังไม่เคยไปอยู่ใกล้ท่านเลยนะแล้วรู้ได้ไงว่าท่านทําอะไรผิดอะไรเนี่ย พูดเป็นตู่เป็นตายเป็นเรื่องเวลาเพราะฟังเข้ามาทั้งนั้นบางทีก็ไปต่างประเทศก็อยากจะเป็นอย่างประเทศโน้นประเทศนี้มันคนละประเทศกันนะมันคนละคนละอย่างอะนะนี่คือประเทศไทยถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าถ้าเรามองความเป็นประไตยถ้าท่านคิดว่าอยู่เมืองไทยแล้วอึดดัดด้วยคําว่ามีสถาบันด้วยอึดดัดด้วยคําว่ามีมาตราอะไรก็แล้วแต่ท่านไปหาที่อื่นอยู่ก็แล้วกันที่ไหนก็ได้ที่ท่านคิดว่าท่านอยู่แล้วสบายใจนะผมว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ยังยังอยู่ได้เนี่ย นะอยู่ได้ด้วยไม่ไม่ได้อึดัดด้วยผมไม่ได้เคยอึดัดอะไรเลยผมอึดัดแต่เพียงว่าแมทอึดัดอย่เดียวว่าท่านก็สรงพระเมตตาขนาดนี้แล้วนะถูกติดถูกดำเนินคดีท่านก็ไม่ได้เป็นณไปแจ้งความเองด้วยนะพระองค์ท่านก็ไม่เคยทํานะเพราะนั้นการดําเนินคดีทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เริ่มจากพระองค์ท่านเลยไม่ได้เริ่มจากใครทั้งสิ้นเริ่มจากการร้องทุกข์กล่าวโทษมีผู้เห็นผู้พบแล้วก็ทนไม่ได้เขาก็ไปแจ้งตํารวจตํารวจก็ดําเนินคดีตํารวจก็ก็ดาเนินการ เดยการขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ดับได้เลยนะตํารวจก็มีคณะกรรมการกันกรองก่อนว่าจะฟ้องดีหรือไม่ฟ้องดีถ้ามันยังตั้มก้อมกันแกลมยังเขาก็เขาก็ลดไปตักเตืนอนขออะไรละไม่ฟ้องหรือไม่พอหลุดตารวจขึ้นไปก็มีคณะกรรมการของกระทรวงยุติธรรมเขากลององีกเขาก็ต้องไปปรึกษาไปประสานไปถึงถึงข้างในถึงพระองค์ท่านถึงคนที่เกี่ยวข้องว่าควรยังไงอะไรยังไงนะท่านไม่เกี่ยวหรอกท่านไม่เกี่ยวถึงท่านเลยท่านมีแต่เพียงเดียวว่า เมื่อไรก็ตามที่มีคนถูกในท่านก็จะมีแบบให้อภัยเขาซะท่านไม่ได้อยากให้ลงโทษก็ท่านก็รู้ดีอยู่แล้วทุกคนก็รู้ดีแต่ทุกคนก็พยายามจะให้มันเป็นเรื่องอยู่แล้วไงคือถ้าถ้าถ้า,ถ,าถ้าพูดกันแบบพวกเราเนี่ยเข้าใจกันเนี่ยมันก็จบแล้วเรื่องนี้ไอ้ยอย่าทาเลยมันก็จบแต่เขาก็ยังงอแงยังทาไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยผมก็ไม่เข้าใจว่าเขามีจุดประสองค์อะไรอย่างอื่น ผมบอกแล้วว่ามันมีมาตั้งแต่าดีตแต่แล้วไงเมื่อกี้ลืมไปตั้งแต่ต้องพักร้สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วมันก็มีคนที่ไม่เห็นเห็นถ้ามีคือคนพวกนี้อาจจะไม่เคยเขาเรียกอะไรไม่เคยได้สัมผัสใช่ไหมเออเข้าใจไม่ใช่ไม่เคยได้สัมผัสอันที่หนึ่งแต่ผมถามว่าถ้าตัวเขาไม่เคยสัมผัสพ่อแม่เขาเคยไหมปู่ย่าตายายเขาเคยไหมผมไม่รู้หรือเขาไม่ได้เกิดในเมืองไทยเขามาจากที่อื่นผมก็ไม่รู้นะแต่ผมว่าคนไทยทุกคนเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายในอดีตที่ผ่านมาบรรพบุรษราาทกนะู้้ััสบง เขาเกิดที่นี่แล้วก็เป็นลูกเป็นหลานของบรรพบุหุษเผาไทยไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นไอ้ถ้าใครท,ที่ที่คิดว่าสถาบันเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรต่อประเทศไทยเลยผมคิดว่าคนพวกนี้คงไม่ไช่ไม่ไม่น่าจะเกิดจากในนี้นะไม่รู้สิผมไม่รู้ผมไม่อาจไปกล่าวอ้างเดี๋ยวเขามาว่าผมเองนะเขาอาจจะไปเกิดเมืองไทยแหละแต่เขาอาจจะไปเรียนรู้มาจากที่อื่นแล้วเขาคิดว่าเป็นอย่างนู้นแล้วมันจะดีกว่าอย่างนี้ผมถามว่าวัานนี้สิ่งที่สิ่งที่เรื่อง,งเป็นปัญหามากในครั้งนี้คืออะไรคือเรื่องของ เรื่องของการพัฒนาอย่างสมดุลนานะการอะไรของเขาคือพัฒนาทั้งทั้งวัตถุทั้งจ,จิตใจทั้งความเป็นมนุษย์ทั้งอะไรต่างประเทศไทยยังต้องการอีกเยอะแล้วสิ่งต่างล่าเนี้ยพระบาทเจ้าหัวท่านได้ทรง,งเริ่มมาโดยตลอดนะเริ่มมาถ้าไม่ได้ไปแข่งขันกับใครถ้าไม่ได้ไปแข่งกับรัฐบาลถ้าไม่เคยไปว่าใครท่านเพียงแต่ท่านกําหนดบทบาทของพระองค์เองว่าท่านจะใช้สิ่งที่ท่านมีอยู่คือคือภูมิปัญญานะคือ รายสัปที่จะทรงมีอยู่ทั้งแต่เพียงเล็กน้อยเดิมะนะจะเงินส่วนพระองค์นะึกซ้าไปนะที่จะมาดูแลประชาชนในสิ่งที่มันยังไม่ครบในสิ่งที่ยังขาดหายไปเพื่อจะช่วยรัฐบาลทุกรัฐบาลท่านไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมารักท่านมากกว่ารัฐบาลท่านคงไม่ได้หวังอย่างนั้นนะท่านหวังได้เพียงว่าให้เขารักประเทศไทยให้เขาสร้างประเทศไปวันข้างหน้านะครับผมคิดว่าเนี่ยผมท่านก็ไม่เคยมาพูดอย่างนี้กับผมนะ และท่านการปังคลงไม่ทรงพูดอย่างนี้กับใครด้วยั้งไปท่านไม่พูดหรอกไม่รับสั่งหรอกเพราะว่าท่านคิดแต่ว่าท่านจะทําประโยชน์อะไรให้กับแผ่นดินนี้บ้างนะเทั้นั้นน่ะก็ข่าวลือไงก็คําว่าข่าวลือคืออะไรไปเปิดพัชรานุกรมดูที่ข่าวลือข่าวลือคือข่าวที่จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ใครพูดก็ไม่รู้ใครทําก็ไม่ใช่มีแต่ลือกันปากเปล่าไปเรื่อยว่าอย่างงนอย่างนี้ผมถามว่าไหนล่ะเอาพยานหลักฐานมามาพูดทิ่ว่า ท่านทาอย่างนู้นทำอย่างนี้มาพูดกับผมเนี่ยมาแล้วผมผมจะตอบให้ให้ดูแล้วยังไงกอย่างงก็เพราะเขาเข้าใจอย่างนั้นไงเขาเข้าใจไปอย่างที่คุณว่าไงว่าไปเข้าใจว่าสถาบันตวเกี่ยวใครตะวเกี่ยวข้องอะไรอ่ะการปฏิวัติมีเกิดมากี่ครั้งในประเทศไทยท่านทรงเป็นพระมหากษาตร์มาตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นเมื่อ2อกบสี่สิบเก้าหรือเปล่าท่านเป็นมากี่ครั้งแล้วท่านทรงรู้ว่าทท่่าาานนจะอองกํหดบยไร ดังวันนั้นก็หลายคนก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าพระองค์ทรงมีบทบาทของท่านอย่างไรเมื่อใดก็ตามที่ประเทศชาติมีของของัดแยง้งท่านก็ต้องทําให้ทุกอย่างบรรเทาเบาบางลงไปทุกอย่างที่ท่านลงพระนมามพิทายท่านลงภายใต้กฎหมายทั้งสิ้นกฎหมายทั้งสิ้นเมื่อเสนอไปขึ้นไปลงพระนมามพิทยพายเขาเขียนไปนเป็นกฎหมายว่าท่านต้องทรงลงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามต้องลงท่านต้องทรงลงพระนมามพิทายไม่งั้นปฏิบัติไม่ได้นี่เขาเรียกว่าการใช้ เขาเรียกว่าเราเอาอประชาธิปไตยภายใต้สถาบ,บันพระมหากษัตริย์ภายใต้การปกครองที่มีพระราชรงเป็นประมุขก็คือท่านส่งลงพระนามมาพี่ไทยเฉยๆเปิดสภา,าจะโบสถ์กล่าวแต่งตั้งและผมถามว่าท่านตั้งใครหรือเปล่าท่านตั้งพรบหรือเปล่าไม่ใช่นะท่านส่งพระนามพิไทยตามที่รัฐรรบาลฝ่ายบริหารหรือใครก็เสนอขึ้นมาถ้าเสนออะไรขึ้นไปถ้าท่านเห็นว่ามันมันเป็นกฎหมาย มันถูกต้องท่านก็ต้องลงพระนามพิไทยเพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่าปฏิวัติแล้วท่านลงพนามผมต้องพูดนะวันนี้เพราะวันนั้นประเทศเราถือว่ากฎหมายคืออะไรกฎหมายคือรัฐธรรมนูนใช่ไหมใช่ไหมเมื่อมีการปฏิวัติเนี่ยกฎหมายยกเลิกรัฐธรรมนูนเปล่ายกเลิกเปล่าไม่ได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญใช่ไหมยังมีอยู่ใช่ไหมแล้วพระบาพระบรมอยู่ยังต้องทรงลงพระนามพิไทยอะไรอยู่หรือเปล่าต้องลงใช่ไหมล่ะ แล้วคณะรัฐประหารเป็นอะไรตอนนั้นถือว่าเป็นอะไรถือเป็นรัฐบาลนะป่ะอ่ะเสนออะไรไปท่านต้องลงนามไหมเพราะนั้นอย่าไปมองว่าเอ๊ะทำไมท่านตน้องลงพนาาวิไทยทําไมท่านต้องไปมันอยู่ที่คนทําขึ้นไปทั้งนั้นแหละวันนั้นต่อวันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะอย่าทําให้ท่านต้องต้องเสื่อมเสียจะทําอะไรก็แล้วแต่นะผมว่าท่านอยู่ของท่านท่านทําหน้าที่ของท่านของพระองค์ท่านจนวันนี้นะจนพระองค์ท่านแปดสิบห้าแล้วนะ ผมว่าให้ท่านได้มีทรงมีทรงพระสํมราญทรงมีความสุขบ้างเถอะนะท่านทํามาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปกล่าวอ้างอะไรอีกทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นแยกแยกให้ออกเลยว่าการการมีพระมาศาสตว์ภายใต้รัฐธรรมนูญภายใต้กฎหมายเนี่ยคืออะไรไปตีความนี้ก่อนถ้าก่อนที่จะไปถึงประชาธิปะตะไตยแลก่อนนะถ้าถ้าจะตีความตรงนี้ก็ไม่ออก ว่าว่าเพราะมีพาระากษัตริย์เลยทําให้ปราชา์พี่ตายไปไม่ได้ผมว่าถ้าอย่างนี้มันสอบตกไม่ต้องไปเป็นด็อกเตอร์หรอกมั้งผมก็รู้สึกเหรอรู้สึกแหมมัน <c oughs> ผมผมก็ไม่รู้ผมไม่ผมไม่ไปเกลียดชังอะไรเขาส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยผมก็ไปสุกแต่เพียงว่าแหมแผมก็ต้องให้เห็นใจเขานะนะคนคะือเขาไม่มัน เขาคิดไม่ออกอะ่ะเขาคิดไม่เขาอาจจะถูกของเขานะแต่ไม่ถูกกับผมไม่ถูกสาหรับผมเพราะนั้นเองความคิดไม่ตรงกันได้นี่นะนะเพราะนั้นแต่ผมบอกว่าคนเราเนี่ยประเทศไทยมีหกสิบกว่าล้านเนี่ยมันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยถ้าถ้าตาบประยที่หกสิบกว่าล้านเนี่ยยังยังรักสถาบันขอสาตไอ้ไอ้ไม่กี่คนเนี่ยนะมันก็ต้องยอมนะมนไม่มันจะ,ะไปนะทําได้ไงแนตะ่ประเทศมันคนละเรื่องกัน มันคนละเรื่องบางอย่างเนี่ยมันต้องมันเป็นกฎหมายนะบางอย่างมันผมถือว่าพระองค์ท่านอยู่เหนความขัดแย้งทั้งปวงนะผมคงทำงั้นไม่ได้ท่านอยู่ในความขัดแย้งผมผมเพียงแต่ว่าผมก็ต้องบอกว่าสังคมนะช่วยกันดูตัดสินหน่อยสิว่าไอ้สิ่งที่พูดมามันใช่ไม่ใช่มันถูกหรือไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นที่ท่านถามผมว่ามันมีข่าวลือเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปหามาที่ว่าใครมันลือหรือว่ายังไงแล้วมาถามผมผมตอบท่านได้หมดอ่ะ พราะผมอยู่มาในสถานการณ์ทุกสถานการณ์เกือบทุกสถานการณ์ที่ผ่านมานะและผมก็ยืนยันมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าสถาบันพากตย์ไม่เคยได้เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิน้นมีแต่พระองค์จะทรงดูว่าแล้วทาไงประเทศชาติประชาชนจะปลอดภัยนะครับใครจะว่าอะไรท่านท่านก็ไม่ได้เคยที่จะมาตอบโต้ท่านไม่เคยที่จะมาออกอากาศมามาพูดและท่านก็ไม่เคยต้องมาให้ใครมาพูดไทยท่านก็ทําของท่านไปเหมือนเดิมท่านก็ทรงอดทนและอดกลั้นเพราะท่านถือว่าทุกคนคือคนไทย สิ่งที่ผมได้ยินแล้วก็ติดหูผมอยู่วันนี้ทุกคนเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามนั่นคือคนไทยนั่นคือประสบดกร,กรของพวกท่านที่ท่านต้องดูแลท่านอเอาใจใส่ท่านไม่เคยแยกแยะนะครับเพราะนั้นผมก็ใช้แนวทางที่ท่านทรงทรงคบสั่งไว้เดิมน้ําท่วมผมช่วยไปทุกคนนะจะพวกไหนจะชอบไม่ชอบจะเกลียดไม่เกลียดผมช่วยทุกคนนะนะยิ่งไม่ชอบผมยิ่งช่วยให้เขาได้เข้าใจว่าเออเราไม่ได้แยกแยะนะเพราะเราเป็นคนไทยด้วยกัน นะเหมือนกันภาคใต้อะไรก็เหมือนกันทุกคนคือคนไทยหมดอะแล้วทําไมเราจะต้องมาทะเลาะกันเองนะเพื่ออะไรเหรอเพื่อเพื่อประชาพิจัย,ย,ยดย้วยสมบูรณ์นะแล้วผมถามว่าไอ้ปากท้องมันอยู่ตรงไหนอะทะเลาะกันทุกวันทุกวันนี่มันอาหารมันอาชีพรายได้อะไรมันดีขึ้นมาไหมไอ้คนที่ไปเดินเดินตากแดดตากฝนป่วยไข้ไม่สบายม,มันมันมีรายได้อะไระขึ้นมาบ้างไหมวันนี้มีอะไรดีขึ้นกว่าเดิมป่ะฮะถ้าไม่มีผมว่าเลิกละเลิกกลับมาอยู่ด้วยกันดีกว่าป่ะ อย่ามาแบ่งกันเลยนะกลับมารวมกันแล้วก็ทําหน้าที่ของตัวเองดีทีท่สุดปปิบประตามกฎหมายไม่ไปฝ่าฝืนระเบียบวินัยเคารพกฎหมายดูแลเอ,อื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะก็ลองดูที่ครับคนที่พูดว่าที่พูดว่าจะต้องมีประชาธิปไตยเรื่องนี้ไม่ต้องไปเชื่อเรือนี้แสร้งที่เห็นได้ผมถามว่าท่านลูกเขาไม่เชื่อเขาลูกศิษย์ไม่ฟังเขาคนไม่เคารพเขาผมถามว่าแล้วเขาจะอยู่ได้ไหม เพราะนั้นถ้าสอนคนเป็นแบบนั้นนะผมว่าอย่าเป็นไม่รู้ใช้คำแรงไปไม่ดีดม,ม,มันเป็นมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วหนึ่งมันเป็นหน้าที่สองมันเป็นความความรู้สึกผมเกิดมาในแผ่นดินนี้นะแผ่นแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ผมบังคับใครไม่ได้ผมจะบังคับฐานทุกคนก็ไม่ได้ ในเรื่องพวกนี้นะแต่เป็นเรื่องที่เขาเป็นความภาคภูมิใจมันเป็นสายเลือดนะผมว่าคนที่มาเป็นทาหารหรือเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยคนไทยทุกคนเนี่ยเป็นทาหารใช่ไหมเวลามีศึกมีสงครามทุกคนก็รวบรวมมา,มาต่อสู้อาวุธต่างๆมาสู้เพื่อปกป้องผืนดินไทยมาโดยตลอดแ้วตจากนั้นมาก็มีการจัดการฝึกไปเป็นทาหารผมว่าชาติที่แล้วพวกเราก็เป็นทหารนะวันนี้ถึงมาเป็นสื่อสายทหารไง นะถ้าไม่ใช่สื่อสายฐานไม่ใช่ฐานเก่าไม่เจอสรุอยู่แล้ววันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มีดีต่อกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทําทํำยังไงให้ประเทศชาติมันเกิดความรักความสามัคคีผมไม่ได้เป็นรังเกียจและง,งอนกับท่านผมรู้จักใครสักคนนะสี่ห้าคนที่มาพูดะแต่ผมบางอย่างที่พูดไปนะผมว่ามันไม่ใช่และคนอีกหลายๆล,า 60, ล้านคนหกสิบเกือบหกสิบล้านคนเขาก็ไม่ใช่ท่านลองไปถามดูสินะไปถามดูนะถ้าท่านถามได้ไปถามดู มันออไ,มไม่รู้ผมผมถ้าขอได้นะถ้าขอได้ก็อยากขอนะแต่ผมว่าขอไม่ได้หรอกบางอย่างขอไม่ได้ก็ขอไม่ได้ก็ท่านก็ต้องไปเตรียมท่านก็ต้องไปเตรียมต่อสู้ทางกฎหมายถ้ามันมีเรื่องขึ้นมานะผมก็เป็นวิจะช่วยท่านยังไงใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆท,ท่านบอกท่านจะได้ทําได้โดยท่านไม่ต้องอยู่ายตัวนี้ผมว่ามันใช่ไหมล่ะเหมือนกับท่านบอกว่าอะไรนะเออค่าคนตายมันไม่น่าผิดหรือเปล่าหรือทํานองไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ใช่ค่าคนตายไปทําอะไรความผิดอะไรทักอย่างเนี้ย แล้วท่านบอกเอ้ยไม่มันไม่น่ามีอยู่ายตัวนี้เนะยมันได้ไหมล่ะมมเออไม่น่านะ<อ>ผมว่าไปไปแก้ปัญหาอื่นๆดีกว่าเยอะแยะบ้านเมืองเราเนี่ยปัญหาเรื่องน้ําเรื่องฉอีพเรื่องรายได้เรื่องการศึกษาโอ้ยอีกตั้งเยอะแยะที่จะต้องแก่นะเรื่องยาเสพติดที่สำคัญที่สุดไปแก้ให้ได้แล้วกันมนามานั่งแก้กฎหมายหนึง่งหนึ่งสองผถมแอบโต้ไรสาระก็นี่ไงก็ระบายก็นี่ไม่ไมีใครไปทําอะไรเขาเลยทําอะไรเขาที่าาลลไหนล่ะ มีใครไปทำอะไรเขาเหรอผมไม่ได้ว่าว่าเขาผิดอะไรทั้งสิ้นเลยนะเอาใหม่นะผู้มาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ว่าเขาผิดเขาถูกอะไรผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้คําว่าผิดหรือถูกผมใช้คําว่าควรหรือไม่ควรใช่เวลาหรือไม่ใช่เวลานะและแต่สิ่งที่ผมไยายอธิบายอยู่วันนี้ก็คือว่าสถาบันการศึกษาที่ผมเข้าใจคืออะไรเพราะฉะนั้นผมมีสิทธิแสดงความเห็นผมได้ดีนะถ้าคิดแบบนั้นผมคิดแบบนี้ แล้วผมถามว่าคนต่างประเทศจะคิดแบบใครจะไปคิดตัวเองจะคิดแบบผมหรือจะคิดแบบเขาไปคิดหรอเพราะฉะนั้นผมไม่ไม,ไม่ไม่ได้เป็นศัตรูตรงนี้กับใครผมถือว่าท่านสรงรับสั่งมางอยู่แล้วว่าสถาบันไม่ใช่ศัตรูของใครผมก็ต้องไม่สร้างศัตรูโดยโดยอะไรล่ะโดย,โดย,โดย,โดยตัวผมเองผมไม่ทําทําไม่ได้นะเพราะนั้นผมผมถือว่าให้ความเป็นธรรมกับสถาบัน นะซึ่งท่านปกป้องเพระเองไม่ได้นะแล้วก็สิ่งที่ท่านทํามาโดยตลอดจนถึงวันนี้ก็ทุกคนปรากฏให้เห็นแต่คนต่างๆที่ออกมาพูดวันนี้แสดงอะไรให้เห็นหรือ,อยังไปเขียนออกมาที่มันมีอะไรที่ทําคุณประโยชน์ให้แผ่นดินมีท้บรรทัดหึ่งไมถ้ามีมาบอกผมออก,ก,ก็นี่ไงก็อยู่ในความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันความแตกต่างมันมีอยู่แล้วความ บ้านเมืองมันก็มีการพัฒนาไปแต่เราอย่าลืมรากเงาของตัวเองผมใช้คาว่ารากเง้านะรากเง้าบัวมันก็มีรากรากแล้วมันต่รากมันขาดมันก็มีเง้าอยู่แล้วมันก็งอกใหม่นะเขาเรียกว่ามันบัวรากเงามันก็เป็นบัวเป็นดอกบัวไว้ไหวพระสวยงามถ้าคนเรามันลืมตัวเองลืมรากเง้าของตัวเองลืมก็ไม่รู้ดิประเทศนี้หน่อยมันก็ไม่ใช่ประเทศไทยมั้งมันก็เป็นประเทศอะไรทั้งอย่างถ้าใครอยากจะเป็นอย่าง อย่างที่เขาพูดก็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 ตัดก็เชิญนะอย่าถ้ามีกฎหมายผมก็ไม่อยากจะไปใช้กฎหมายอะไรกับใครเพราะว่าทําให้กฎหมายมีปัญหาทุกครั้งไปแต่ผมเรียนอีกครั้งนะว่าที่เขาทําไปแล้วเนี่ยผมไปดูได้นะผมว่าเขามีเขามีหลักฐานมีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดอนะเยอะแยะแล้วเขาตนหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเขาถึงทํานะแล้วท้ายสุดก็เดี๋ยวก็ท่านประธานเอาไปโทษล,ลงมาอีกนะไปพาเปโอีกมันก็ทําอีกคนพวกนี้มันสมองมันไม่ใช่ ok มั้ย nè không có tay ใจ hả vâng ai, khói ค่อยตามเค้าหรือ